สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอีกคือเก่านั่นล่ะจ้า Chanapha Channel เนาะจ้ะเนาะ พาเฮ็ดพากินคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายมีเมนูมานำเสนอจ้ะพี่น้อง นี่จ้า หอยจ้ะ หอยเชอรี่ ที่ว่าได้มาจากอันร้านไทยนั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ยายสิมาเฮ็ดก้อยหอยสู่พี่น้องกินกันเนาะจ้ะเนาะ กะบ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้ะ เครื่องปรุงกะอยู่หม่องนี้หมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ กะบ่ได้มีหยังเนาะ มีพริก มีข้าวคั่ว น้ำปลา ผงนัว บักนาว อันผักอันชี ผักหอม แล้วก็ผักชีเลื่อย ผักชีฝรั่งบ้านเฮาเนี่ย ผักชีเลื่อย ผักชีฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ กะแค่นั้นจ้ะ แล้วก็พริกสดลูกโดด เอาไว้แก้เผ็ด โอเคจ้ะ เฮามาลงมือทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮากะง่ายๆ อันนี้นี่ยายลวกมาแล้วนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ล้างน้ำบักนาว คั้นน้ำบักนาวเรียบร้อย เสร็จสรรพหมดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง บ่ลีลาเนาะ ใส่เลย มักเผ็ดใส่เผ็ดจ้ะ มักแบบใดใส่แบบนั้น สูตรบ่ตายโตเด้อจ้ะ ผงนัวเฮา ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลายเขาว่า น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ยายก็คั่วเองนะจ๊ะ ก็ง่ายๆคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดพอได้กินเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้กินสะดวกสบายคืออยู่เมืองไทยเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่านานๆโดนๆสิได้กินเทื่อ กะยามอันทางร้านเขามีของจากเมืองไทยมาส่งเนาะจ้ะ กะสิมีแบบอาหารไทยมา แต่กะโอเคอยู่ แต่ว่าราคากะแพงจักหน่อยล่ะพี่น้อง แอบแพงอยู่ บักนาวจ้ะ บักนาวยายก็บ่ทันได้ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดล่ะ เพราะว่าคั้นไปกับหอยแล้วนะ ยายก็สิใส่ลูกโดด ตามด้วยนี่ละผักชีลาว ผักชีเลื่อย ผักหอม ผักก็สิหลายกว่าบักหอยแล้วพี่น้อง นี่จ้า กะเฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์ยายภาคือเก่าละจ้ะพี่น้อง คือหอมใบอันผักชีฝรั่ง น่ากินแท้พี่น้อง โดนแล้วนี่ยายบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้อง พอดีไปพ้อก็เลยซื้อมาว่าสิซื้อมากินกับตำบักหุ่งนั่นล่ะ เคิ่งหนึ่งกินไปแล้ว กับตำบักหุ่ง วันนี้ก็เหลืออีกเคิ่งหนึ่งก็เอามาก้อย เบิ่งกันนะว่าซั่นดอกเป็นตาแซ่บแท้ ซิมเด้บัดทีนี้ สมแล้วพี่น้อง เป๊ะเวอร์ แต่เคล็ดลับหนึ่งที่ยายสิใส่ ขาดบ่ได้ คือน้ำปลาแดกพี่น้อง ยายก็สิหยอดน้ำปลาแดกลงไปจักหน่อย เนี่ยจ้ะ เพิ่มความนัว แต่บ่รู้เนาะว่าผู้อื่นเขาสิเฮ็ดจั่งใด แต่อันนี้ก็เอาง่ายๆเนาะจ้ะ สไตล์ยาย คันใส่น้ำปลาแดกปลาร้าลงไปหน่อยนึง รับรอง รสชาติ โอ้ ข้าวคั่วอีก พริกป่น เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง ใส่ลงไปอีก ผักชีลงไปอีก ก้อยหอยเพื่อสุขภาพพี่น้อง เน้น เน้นผัก แค่นี้เสร็จสรรพ ซิมอีกเทื่อ หลังจากที่ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเนาะ นั่น มันแล้วแซ่บบัดนี้พี่น้อง นัวคักกว่าเก่าเลยบัดนี้ สุดยอด เสร็จพี่น้อง ง่ายๆ สไตล์ยายคือเก่า เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า เนี่ยจ้ะ สีสันน่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ้า กะสิได้ออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย น่ากินมากๆ เลยจ้ะ โอเคเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าคันมักกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า